สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ Pui Diary นะคะ จะพาทุกคนนะคะ ไปดูห้องนะคะ แล้วก็เก็บห้องทำความสะอาดห้อง เพื่อรอผู้เช่ารายใหม่นะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะที่ Vlog นี้นะคะ มือสั่นนะคะ มือไม้สั่นไปหมดเลยนะคะ เนื่องจากนะคะเป็นมือใหม่หัด Vlog ค่ะ ในคลิปถัดๆไปนะคะ สัญญาว่าจะปรับปรุงให้ดีมากขึ้นค่ะ อันนี้ก็คือเป็นเส้นทางนะคะ บรรยากาศที่เราจะเดินทางเข้าไปที่คอนโดที่เราปล่อยเช่ากันค่ะ ก็จะเห็นได้ว่านะคะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ อุดมสมบูรณ์มากค่ะ มีตลาดนะคะ มีพี่วินมอเตอร์ไซค์นะคะ แล้วก็มีทั้งคลินิกนะคะ ร้านต่างๆ เยอะแยะมากมายค่ะ อาหารการกินคือครบครันมาก เซเว่นก็มีถึง สาม จุดนะคะ มีบิ๊กซี โลตัส อเมซอน มีทุกๆอย่างเลยค่ะ อันนี้ก็คือบรรยากาศค่ะ ก็คือผู้เช่านะคะ สามารถหาอาหารการกินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยนะคะ โอเค เราก็ถึงที่คอนโดที่เราจะไปทำความสะอาดกันแล้วนะคะ เลี้ยวเข้าคอนโดก่อนเลยค่ะ ไปหาที่จอดรถค่ะ เมื่อเราจอดรถเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะเดินไปที่ตึกนะคะ เพื่อจะเข้าไปห้องนะคะ รอช่างมาทำความสะอาด วันนี้เราจ้างเขามานะคะ แต่เราก็ยังเตรียมอุปกรณ์บางอย่างของเราเพิ่มเติมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำความสะอาดห้องนะคะ เพื่อรอผู้เช่าท่านใหม่นะคะ เข้ามานะคะ ตอนนี้ก็คือบรรยากาศนะคะ ในห้องนะคะ ก็คือสภาพนะคะ ก็คือก่อนทำความสะอาด ก็จะประมาณนี้เลย ติดก็ช่าง ห้องเรานะคะ ที่เราปล่อยเช่านะคะ ก็คือบรรยากาศดีมากค่ะ เห็นวิวสระว่ายน้ำนะคะ อันนี้ก็คือสภาพห้องก่อนทำความสะอาดนะคะ เพื่อรอนะผู้เช่าคนใหม่เข้ามาในบ้านในห้องของเรา อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งห้องนอนใหญ่นะคะ ห้องถัดไปก็จะเป็นห้องนอนเล็กค่ะ ให้เห็นช่างกล้องของเราด้วยนะคะ ยืนตรึงใช่ นี่ค่ะคือห้องนอนเล็กนะคะบรรยากาศก็สวยค่ะ วิวสระนะคะเรามี มุ้งสีให้ด้วยนะคะจะได้ไม่มี นี่ก็คือบรรยากาศวิวหลังห้องนะคะ ก็จะเป็นสวนสวยๆสไตล์การ์เด้นการ์เด้นแบบรีสอร์ทค่ะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาเก็บทำความสะอาดสระอยู่ตลอดเวลาค่ะ ค่ะไว้เดี๋ยวนะคะ เราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาให้ทุกคนดูว่าเออห้องเนี่ยเป็นไงบ้าง ค่ะช่างทำความสะอาดก็มาถึงแล้วนะคะ ก็ให้น้องๆทำความสะอาดไปก่อนนะคะ ณ จุดๆนี้ค่ะ เราก็จะไปช้อปปิ้งก่อนค่ะ ช้อปปิ้งรอนะคะ เอาของมาตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ
มาดูน้ำหอม วันนี้เป็นไงคะเหนื่อยไหมคะ ทีมงานคุณภาพ
ไม่ ไม่เหนื่อยเลยค่ะ
ทำไมเสียงเป็นอย่างนั้นนะคะ
ไม่เหนื่อยเลยจริงๆค่ะดูจากหน้าตานะคะสภาพ
ดูจากหน้าตา สภาพนะคะ เหมือนวันนี้นะคะ โดนหลอกมาใช้แรงงานนะคะ หนักมาก
ไม่ได้โดนหลอกเลยค่ะ
ตั้งใจเลยใช่ไหมคะอ่าโอเคตั้งใจเลยค่ะ
ตั้งใจเลยค่ะ ตั้งใจมาหลอก
ตั้งใจมากค่ะ คือวันนี้ก็คือแบบว่า
ตั้งใจมาทำงานเลยค่ะ
เออช่วยกันจัดช่วยกันนู่นนี่โน่นนะคะเลื่อนเตียงโย่กเตียงนะคะ
ใช
คือตอนนี้
ใช่
น้องมอสก็คือแบบเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วอะไรประมาณนี้
ใช่ ค่ะ รับงานนะคะเข้าได้ค่ะเข้าได้ค่ะ
รับงานค่ะ งานอะไรคะงานเอ็น
งาน งาน งานทำความสะอาดห้องค่ะเข้าได้นะคะ
ค่ะ เข้าได้นะคะ
ตารางเซนละหมื่น ได้ค่ะ
หลังจากทำความสะอาดห้องเสร็จนะคะ ก็จะสะอาดประมาณนี้เลยค่ะ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนโทนในห้องนะคะ โทนสีนะคะ โซฟานะคะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนทิศทางต่างๆของห้องค่ะ แล้วก็มีล้างแอร์นะคะ ทั้งหมดสามตัวค่ะ เพราะเรามีอยู่สามห้องนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศสำหรับห้องนอนเล็กค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะ ว่าห้องที่เราปล่อยเช่าอะค่ะ มีอุปกรณ์ไฟฟ้าครบค่ะ ทีวีตู้เย็นเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็เครื่องซักผ้าค่ะ ทุกอย่างครบแล้วก็คือมาแต่ตัวเลยค่ะ เข้ามาอยู่ได้เลย ถัดไปจะเป็นบรรยากาศห้องนั่งเล่นนะคะ แล้วก็ห้องครัวค่ะ ห้องครัวนะคะ เราก็จะเปลี่ยนนะคะ เพิ่มสติกเกอร์นะคะ บริเวณเคาน์เตอร์ครัวขึ้นมาค่ะ เพื่อให้ดูสะอาดตานะคะ แล้วก็ดู เหมือนใหม่นะคะ ดูน่าใช้ค่ะ มีความหินอ่อนเล็กๆค่ะ มีไมโครเวฟด้วยนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศห้องนอนค่ะ ห้องนอนใหญ่ ก็จะมีการปรับนะคะ มีตู้มาวางบนหัวเตียงค่ะ ก็จะมองเห็นสระนะคะ เป็นวิวสระสวยงามค่ะ เราก็ทำการเปลี่ยนไส้กรองน้ำนะคะ ให้น้องๆสามารถใช้น้ำดื่มกินได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ช่างยาแนวผิดสีนะคะ ก็เลยเป็นสีแบบปูดปีดนิดนึงค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ สำหรับคลิปทำความสะอาดห้องเพื่อรอผู้เช่าวันนี้นะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะ ใครสนใจนะคะ อยากจะสอบถามเกี่ยวกับการปล่อยเช่าห้องก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่ Facebook ค่ะ Inbox ค่ะ ไปแล้วค่ะวันนี้ บ๊ายบายค่ะ